เห็นเลย เลยนะ อันนี้กลายเป็นภูเขาเลย
ใช่
ใช่ไหม
ที่ดินอ่าดินจริงๆมันจะ ราบประมาณนี้
อ๋อมันราบเนี่ย
ตรงนี้
อืม อ๋อ พังหมดเลยลงลงแผงเลยนะเสาอะไร
หาอะไรไฟไหม
เนาะ อืม แม่อยู่ในครัวเนี่ย อืม นี่
ความกว้างที่จะสร้างอะไรให้มันเยอะอีกไม่ได้
อันนี้อันนี้เราถ่ายรูปก่อนไหมเรียบร้อยแล้วครับช่างประมาณการแล้ว อ่าก็เดี๋ยว นี้ ตามการได้อยู่ ก็หลักๆก็เป็นเป็นอะไร กระเบื้องหลังคา ก็ก็
ยังยังมีรอดชีวิตอยู่แต่โอกาสหน้าผมไม่แน่ใจ
ใช่ นั่นดีนั่นดี
<laughs> อันนี้แค่ทุ่ม
น้ำอยู่ไหน
สนใจแค่นี้ก่อนแค่นี้ทำขับไปเดี๋ยวแค่นี้ก่อนไปเดี๋ยวเดี๋ยวสวนกลับ ครับครับครับ
กี่เข็มนะ
เข็มเดียว
เอ๊ะ
เข็มเดียว เข็มสองที่ห้า
เข็มสองวันที่ห้าเลื่อนหรือเปล่า
น่าจะเลื่อนค่ะ
เลื่อนเข็มสองเลื่อนใช่ไหม อันนี้ฉีดยัง
ฉีดแล้วค่ะ
ครับน้อง
ทุ่มครึ่งครับ
น้องนอนอยู่ไหน
ห้องนี้ครับ
นอนอยู่เหรอได้ยินเสียงไงมั่ง
เหมือนอะไรตกดังๆเหมือนประทัด
เหรอ
ครับ
แล้วน้องอยู่กับใครในบ้านอ่ะ
อยู่กับแม่ครับ
อืม แล้วน้องทำไงต่อ
ก็วิ่งหลบครับ
แล้วก็ออกไปหาแม่เหรอ
ครับ
ดังหนักไหม
หนักครับ
เหรอดินลงสไลด์ลงมาเลย
ครับ ไม่ถึงสิบนาทีก็มิดบ้านแล้วครับ
อืม อยู่กันสองคน
ครับ
น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากดินโคลนถล่มนะครับซึ่งเมื่อคืนนี้มีฝนหนัก นะครับแล้วก็ปลูกสร้างบ้านอยู่ อยู่ริมริมไหล่เขานะฮะฉะนั้นก็ได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น เป็นถุงยางชีพนะครับและก็ในส่วนของบ้านเนี่ยก็คงรื้อและก็ทางอบต.ยะลมเนี่ยก็จะ ใช้เงินงบประมาณนะครับในการช่วยเหลือจัดซื้อวัสดุนะเพื่อก่อสร้างบ้าน หลังใหม่นะครับในวงเงินที่ตามระเบียบให้จ่ายได้นะ ก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันทุกฝ่ายนะครับในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยพิบัตินะครับ